ครับ
อันนี้เจ้าของวะ
อ่าเจอพี่น้องทางเขื่อนคุณพี่อยู่ไสคนบ้านใดโอ้
เขื่อนอุบลรัตน์ คนบ้านห้วยทราย
บ้านห้วยทรายมันขึ้นตำบลนี่หยังตำบลอุบลรัตน์ครับ
ตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์
โอ้ตำบลบ้านตำบลบ้านดงครับขึ้นอำเภออุบลรัตน์
เนี่ยค่ะ เนี่ย
จังหวัดขอนแก่น พี่เรามาแวะเล่นน้ำ
จ้า
สิมาซื้อบักแตงโมคือแวะมามาแวะพักทางซื่อ
มาซื้อแตงโมก็คักนี่
ซื้อแตงโมละเนาะ
ติ
แล้ว
มันสิกินกันได้บ่ดีบักแตงโมครับอันนี้
ว่าแช่ตู้เย็นกินไม่ได้ก็ไปแช่ตู้เย็น
เอาไปแช่ตู้เย็นมันบ่
โอ้ไปแช่ตู้เย็นครับผม
โอเค
เอาฝากพี่น้องทางตำบลนี่ยังวะพี่ ตำบลเฮาตำบลบ้านดงเนาะ
บ้านดงค่ะ
ตำบลบ้านดงครับขึ้นอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ
เมียนค่ะ
ครับ ฝากพี่น้องเฮาติดตามทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาทางช่อง YouTube คุณพี่ซื้อหยังบอกพี่น้องเฮานำแหน่
ป้า
ซื้อฝ่าย
พี่ฝ่ายเนาะเฮ็ดงานอยู่ไสเย่
ค่ะ พบรักรีสอร์ท
พบรักรีสอร์ท
เป็นแม่บ้านอยู่
เป็นแม่บ้านอยู่หันเนาะพี่
เมียนค่ะ
พบรักรีสอร์ทเฮา มีบริการนี่อย่างแน่อยู่อยู่ในพบรักรีสอร์ทเฮา
อุ้ยหลายอย่าง
หลายอย่างมีสปามีหยังบ่ครับพี่
บอค่ะ
บอค่ะ
มีมีแต่ห้องพัก
มีแต่ห้องพัก
มีแต่ห้องพัก
ห้องละเท่าไหร่
แล้วก็ ห้องละ
คืนละ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
คืนละสี่ร้อยเป็น
ห้าร้อยเจ็ดร้อย
สี่ร้อยนี่ สี่ร้อยนี่มีมีอย่างแน่ในห้องสี่ร้อย
ก็มีขนมมีกาแฟ
มีขนมกาแฟ
ใช่
อันนี้สี่ร้อยนี่เป็นห้องพัดลมหรือว่าห้องแอร์
ห้องแอร์ค่ะ
ห้องแอร์หมดค่ะ
อันนี้ห้องแอร์ทั้งหมดเลย
ใช
โอ่เคครับ
อืม
พบรักรีสอร์ท
ใช่
มัน
แวะได้แวะได้ใช
แวะได้เนาะพี่เนาะ
ค่ะแวะได้
่ใช่
เอาครับพี่น้อง
ขันมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์กับ
วันไหนขับรถมา ขับรถมาเหนื่อยๆแวะได้เลยค่ะ
แวะได้ แมน
อ๋อครับรถมาเหนื่อยๆอยากจะ
ใช่ อยากลงพักผ่อนแต่ใช่เย็น
พักก็ได้เนาะครับเนาะอันอันนี้ค้างคืนคืนละเริ่มตั้งแต่สี่ร้อยเนาะพี่เนาะ
สี่ร้อยถึงห้าร้อยขึ้น
สี่
แมน
ไป
ร้อยห้าร้อย
ใช่ค่ะ
จนถึงเท่าไหร่
เจ็ดร้อยแปดร้อย
จนถึงเจ็ดแปดร้อยครับผม
ค่ะ
พอตึกใหม่เพจ
แล้วก็มีมีอาหารมีอะไรพร้อมไหมอยู่ข้างใน
ใช่ข้างในก็มีกาแฟกับขนมสองห่อ
โอ
แต่ถ้าอาหารในเราโทรสั่งได้
้ อ๋อโทรสั่งได้
เพราะมี
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่บ่เคยไปครับพี่น้อง
ใช่ เอ๊ะ
มาล้างแวได้
พี่น้องมาพี่พี่น้องมาทั้งเขื่อนไปแวะเลยครับเด้อพบรักรีสอร์ทเนาะ
แวะตัว แมนค่ะ แมนค่ะ
โอเคครับโอ้ยมื้อนี้ขอบคุณหลายๆคุณพี่ครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ